สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องกินแซ่บ by ป้าเล็กค่ะ เมนูวันนี้นะคะ กับข้าวบ้านๆทำง่ายง่ายแต่อร่อยมากๆเลยนะคะ เมนูของป้าเล็กวันนี้นะคะ ก็เป็นนี่เลยค่ะ ลาบปลากระป๋องค่ะ ลาบปลากระป๋องนะคะ ผักแกล้มก็จะมีหอมแดง ดอกข่า แล้วก็มะตูมแขก ใบชะพลูนะคะ แล้วก็มีผักลวกค่ะ มีกะหล่ำปีกับบวบนะคะ บวบงูค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ ทุกคน รับรองว่าแซ่บแน่นอนค่ะ ใบชะพูได้ผลเนาะ งามมากๆเลยหลังบ้านป้าเล็กนะคะนี่ ใบใหญ่เบ้อเริ่มเลย ใบสะระแหน่ด้วยนะคะ อืม อร่อยมากทุกคน ไม่ได้ทำกินนานแล้ว หอมข้าวคั่ว จะได้ผักไม่ค่อยมี ฝนตกทุกวันไปตลาดไม่ได้ ก็ได้ผักที่มีอยู่ในตู้เย็นแล้วก็ผักรอบบ้านนะคะ บวบงู หอมแขกค่ะ อร่อยมากทุกคน ใครที่ไม่เคยทำลาบปลากระป๋องนะ ลองทำนะคะ อร่อย สักคำไหมคะ ดอกค่ะ วันนี้เก็บได้แค่ดอกเดียว ได้มาตุมแขกค่ะ อร่อย อร่อยมาก ช่วงนี้นะคะ โควิดกลับมาระบาดอีกนะคะ ทุกคน กินเมนูลาบนะคะ เราจะได้กินแกล้ม หอมนะคะ แล้วก็แกล้มผักสดๆ ช่วยได้ค่ะ วิธีการกินหอมแดง ให้แบบว่าไม่เผ็ดไม่ฉุน ให้หวานอร่อยเนาะ ก็ให้เอาไปแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ให้เขาเย็นๆ แล้วเราเอามากินนะ จะหวานอร่อยดีค่ะ ไม่เผ็ดแล้วก็ไม่ฉุน อร่อยมาก ลองนะ เคล็ดลับนี้ เอาออกจากตู้เย็นมาเย็นๆแล้วมากินหวานแล้วก็อร่อย ใบใหญ่ปิดหน้ามิดเลย น้องงามน้ำฝน ตอนน่ะ เขาเรียกว่า ความรู้สึกเนาะ ชอบกิน ลาบปลากระป๋องมากกว่ายำปลากระป๋องค่ะ ชอบตรงที่แบบว่าเราหอมกลิ่นข้าวคั่วเนาะ แล้วรสชาติมันก็ ต่างกันค่ะ ผัดกะเพราก็อร่อยนะคะทุกคน ปลากระป๋องผัดกะเพรา <coughs> จะผัดแบบว่า เอาตัวปลากระป๋องไปทอดก่อนก็ได้ หรือว่าจะผัดแบบสดๆเลยก็ได้ค่ะ ทำได้สองแบบ อร่อยทั้งสองแบบ เมนูอาหารไทยเนาะ ไม่มีวันตาย เพราะว่ามันดิ้นได้ วัตถุดิบหนึ่งอย่างเราทำได้สารพัดเมนู แล้วก็อร่อยทุกเมนูด้วยค่ะ อะไรที่เราไม่เคยลองก็ลองทำนะคะ ลองกินอร่อยจริงๆ นี่ แบบ สักคำไหมคะ ลาบปลากระป๋อง อร่อย สะระแหน่ก็ใบใหญ่ ปลอดสาร เห็นใบชะพูใบใหญ่แล้วอยากกินเมี่ยงเลยอะ หอมเมี่ยงอร่อยมากทุกคน เผ็ด อิ่มแล้วก็อืดมากๆเลยนะคะ ทุกคนข้าวหมดจานค่ะ แต่ว่าลาบปลากระป๋องไม่หมดนะคะ เมนูนี้ใครที่ยังไม่เคยกินป้าเล็กแนะนำนะคะ ว่าอร่อยจริงๆค่ะ ไปดูสูตรได้นะคะที่ช่องป้าเล็ก Channel ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบคลิป ขอบคุณสำหรับทุกไลค์และก็ทุกแชร์ ทุกกำลังใจที่มีมาให้ป้าเล็กนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูแซ่บๆช่องกินแซ่บ by ป้าเล็กนะคะ